คือเดียวแม่ถินกับแม่ดามาครั้งแรกนะคะ
แรก
แต่ มาอยู่แต่ไม่ใช่ร้านนี้นะ
เอ้า เปใหญ่อีหลีแม่ทินนั่นค่อยเห็นแล้ว
แม่น <laughs> คอยเห็นแล้วคอยก็เห็นก๋วยเตี๋ยวเปใหญ่นะคะ
ค่อยแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเปใหญ่ค่อยแล้วว่า
นี่นะคะ น้องมนก็มายายสมอนก็มานะคะ
เปใหญ่เปใหญ่นี่มันซื้อคนบ่ แต่ที่จริงแล้วเจอแล้วนะคะ นี่เปใหญ่จริงๆค่ะนอนได้หลายคนนะคะ โอ้โห
นี่นะคะ น้องมนก็มานะคะ เดี๋ยวน้องมนจะกินชามใหญ่ให้ดูนะคะ FC
เสือบอกว่าให้ไปสั่งเองนะคะ
แม่บุญถินให้น้องปานสั่งให้แล้ว
เดี๋ยวรอ ให้น้องฟานสั่งให้แล้วบอก
จ้า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่นะคะ มีที่นั่งสะดวกสบายนะคะ มีที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ โอ้ ตกแต่งได้เนาะ ร้านนะคะ จ้า ยังไม่ได้ตรวจรางวัลเลย ก็มีช่อง YouTube
อะไร
นี่นะคะ
แม่ดาก็ดูดได้นะ
เหรอ
ดูดตีนก็ดูดได้
<laughs>
ตีได้บอก
โอ้ค่ะ
กลัวกระดูกติดคอ
น้องมนก็มานะคะ มีมาหลายช่องนะคะ วันนี้นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เปใหญ่นะคะ FC แม่ถินนะคะ ยังไม่เคยมากินเนาะ โอ้ย นี่นะคะ มีรถหลายคันอยู่เหมือนกันนะคะ FC เราก็จะไป วันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ FC เราก็จะเปใหญ่กันแล้วนะคะ วันนี้ได้มากิน ก๋วยเตี๋ยว นอกบ้านนะคะ FC รอกินเนาะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ร้านนี้นะขึ้นชื่อนะคะว่าเปรใหญ่เนาะ เห็นแล้วนะคะ FC เห็นแล้วนะคะ เปใหญ่มากเลย เป็นร้านแบบนะคะเนาะที่นี่เขามากินกันบ่อยๆนะคะ นี่ลูกค้าเข้ามาเต็มเลยนะคะ FC ทยอยมาเรื่อยๆเนาะแต่มี ที่นั่งนะคะ เยอะมากเลยเนาะ แต่เราก็มาอยู่ที่นี่กันนะคะ ได้ฟัง เสียงนกเนาะ มีต้นตะขบด้วยนะคะ FC เป็นร่มเงาเนาะเหมือนกับที่อยู่บ้านกกอกเลยนะคะ เราก็ปลูกต้นตะขบแบบนี้เนาะ ที่หน้าบ้านคุณลุงนะคะ ได้กินกัน รอกินกันนะคะ ตอนนี้มีคนไปสั่งเพียบแล้วนะคะ ร้าน จ้า แม่ถินให้สาวปานสั่งให้แล้ว รอกินกัน
แอร์ปั่นหมาน้อย
ขอบคุณมากๆนะคะ FC มานะคะ มารอกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่กัน วันนี้แม่ฮันนี่ก็มานะคะ มากันทุกช่องนะคะ
เอาสั่งแล้วบ่
สั่งแล้ว
สั่งแล้วบ่
โอ้แม่ฮันนี่ก็บริการน้ำแข็งแล้วนะคะ
อ่ะ เอาน้ำแข็งแล้วเอา
เราก็จะมากินด้วยกันนะคะมาแม่ครัวเนาะวันนี้ไม่ได้ทำ <laughs> ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ รอดูว่าจะชามใหญ่ขนาดไหนนะคะ
โอ้นี่ต้นมะม่วง
แม่นค่ะ
โอ้โห มะม่วงมะม่วง
มัน
นี่มะม่วงโอ้โห
มีหลายต้นกันเนาะ
มีหลายต้นเลย
ออกดอกแล้วแม่ฮันนี่เอ้๋ย
โอ นั่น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 เป็นหมากแล้วด้วย
หรือว่าจะเป็นนะคะ
โอ้โหนะคะ
ออกดอกแล้วนะคะ FC โอ้ยชม
โอ้ยเป็นหมากแล้วก็มีนะน่ะลูกโตๆแล้วก็มีนะ
ปาดเนาะมันเป็นหลายฤดูเนาะ
โอ้นี่นี่ โอ้โหนะ
นี่นะคะ
นี่เป็นหมากแล้วก็มีโอ้ยอยากจะกิน
<laughs>
แต่กินแล้วก็ลำบากตัวเอง
กิ นไม่ได้กินไม่ได้นะคะของ
เพราะเสียวฟัน
นี่มะละกอก็เยอะเนาะ
อยากจะกินนะคะ โอ้มะละกอ
มะละกอเขาก็เป็นทรงพุ่มแล้วก็เป็นดอกเป็นหมากแล้วนะคะ FC
โอ้ดอกไม้นี่ นี่แบบนี้นะไปปลูกที่โคกหนองนาเนี่ยใบหวานเลยอย่างเงี้ย
แบบนี้ก็ อันนี้นะมันหวานได้ เพราะว่ามัน
หวานได้
ก็สบายเนาะสีเหลืองอลามเหมือนกันนะ
นี่ ไปหวานตรงนี้เลย
เราก็ช่วยกันนะคะรดน้ำต้นไม้แล้วมันก็ได้
นี่ค่ะ
นี่นะคะ ดอกมะม่วงนะคะ
โอ้นะคะสวยงามนะคะ
มันเหมือน แก้วขมิ้นบ้านเราเนาะนี่นะ แต่มันจะใช่บ่เนาะ ออกดอกออกหมากแล้ว โอ้เห็นดอกมะม่วงแล้วคิดถึงผักหวานที่บ้านนะคะ FC ดอกมะม่วงแล้วคิดถึงผักหวาน
โอ้
มันน่าจะเอามาแกงนะคะ ผักหวานแล้วก็ดอกคอนแคนนะคะ มันก็จะออกดอกประมาณนี้แล้วล่ะค่ะ FC
วันนี้คึกคักเลยนะคะ
นะคะ ฝนตกร่วงหล่นลงมาแล้วก็เป็นกระตุ่มตะตุ่มนะคะ เป็นดอกๆแล้วนะคะ ป้าดขอบคุณเช่นกันนะคะ FC ได้มา ชมร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เปลใหญ่นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะ นี่นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ เปลใหญ่จริงๆเนาะ ลูกค้าก็มาเยอะนะคะ
เพียบเลยนะคะ
มีอะไรบ้างเนาะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้ง โอ้ ไปดูกันนะคะ FC
พ่อเปานั่งยิ้มอยู่นะคะว่าโซเลกันจะเอาถ้วยไหนดีนะ
สาวปานสั่งให้แล้ว
ของป้า
นะคะ
ก่อนเรารอชมถ้วยของลุง
ไปตอนนี้อย่าง นะคะ
สั่งให้แล้วสั่งให้แล้วนะคะ FC
แล้วก็ของเขาใช่ดิ
โอ้
ก็อันนี้
พี่ดอมเขียนแล้วของไอ้ชัยเขียนยัง
ป๊าดเนาะค่ะรอกินนะคะรอกิน
ของไอ้ชายพี่ไม่ได้เขียนพี่เขียนของพี่กับไอ้มนแล้วก็แม่คำใสแล้วก็ย่าหนิง
อันนี้แยกบินให้หนูนะทำกล้วยนะ
ใส่ถุงให้ย่าหนิงกับแม่คำใส
แยกบินอันนี้หนูจ่ายแล้ว
น้องมนก็อยากจะกินตำกล้วย
พ่อฟื้นพี่กับพี่หมอนเขียนแล้วพี่ตอนแรกแม่คำใสไม่ได้บอก
จ้า
<laughs>
พี่หมอนตอนแรกหนูก็ว่าจะนั่นนะแต่หนูก็ไม่กล้าไงพี่หมอน
จ้า จ้า
พี่หมอนพี่หมอนอย่าลืมเขียนให้พ่อฟื้นด้วยเนอะ
เดี๋ยว
ของพ่อฟื้นคนเดียว
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ากินก่อน ใส่หลักกระดาษที่จด
กินก่อนค่อยสั่งนะคะ นี่เจ้ามือใหญ่นะคะ เจ้ามือใหญ
แม่บุญถินก็มาถึงยังไม่ทันได้
่
แม่บุญถิน
แล้วบอกว่า ได้ยินบอกว่าพิเศษพิเศษหิว
สั่ง ถ้วยไหน
สั่งแล้วค่ะ
พิเศษ
ถ้วยพิเศษแบบไหน
หิวใช่ไหมแม่บุญถิน
พิเศษแล้ว
ถ้วยเท่าไหร่ถ้วย 100
ใช่ร่างกาย
<laughs>
เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ถึงร้อยกินไม่หมด
เท่าไหร่คะ
<laughs> สาวปานบอกว่า
ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าพิเศษอะเนาะ
จ้า
โอเคพิเศษ พิเศษแบบไหนมันมีหลายพิเศษนะ
ค่ะ พิเศษก็เพิ่มอีกนิดนึง <laughs>
ไม่ต้องพิเศษไม่หิวเลย
นี่นะคะ เพราะว่า
ใส่ถุงแค่นี้เองบอก
มันหิวแล้ว
ไม่ใช่สองถุงเลยใส่ถุง
<laughs> หิวแล้วหิวแล้วนะคะ
พี่ถินพี่ถินทางนี้หน่อยดิถามให้หน่อย
พื้นแม่คำใส
ได้ข่าวว่า
พี่ละวันเขียนนะบอก พี่ละวันเขียนมีอะไรมั่ง
เจ้าเขียนตัวนี้บอก
มีกี่ถุง
วุ้นเส้นสอง
ค่ะ นี่นะคะ
วุ้นเส้นตีนไก่สอง
มีคนสั่งหลายอย่างเนาะ
ใส่ถุง
ไม่ไอเนี่ยกินนี่ที่ใส่ถุงก็เขียนไว้เขาไว้ในกระป๋องนู่นแล้ว
นี่นะคะแอดเสือแล้วก็นะคะพ่อเปานะคะ
ที่ใส่ถุงเขียนไปเลยเนี่ยเรากินกัน
ผู้ชายก็มาแค่2คนนะคะ เดี๋ยวก็สั่งไปให้
เอามาพ่อหัวมันได้พอเลย
สั่งให้เขาไปกินที่บ้านนะคะ
กล้วยตานีด้วยนะคะ
เอาบินมาเอาคุยกันเอาขอไปนั่งทาน
แม่นค่ะข่อยก็สิไปนั่งถ่า
ไปแล้วนะคะ
แม่ถิน
เรารอนะคะ
ได้ข่าวเห็นเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มากลางคืนตลอดเลยนะเมื่อคืนก็แอบคุยนะ
รอบะหมี่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ได้ข่าวว่าแม่ถินไม่ยอมกลับบ้านเขาจะมาหาเองใช่ไหม
พ่อปืน
ก็บอกว่าถ้า
เราเตรียมผักแล้วนะคะ
ฝาชีย่าหนิงมาก็ถ้าจะมาก็ให้มา
อ๋ออ๋อจะมาพร้อมกันอ๋อแฟนย่าหนิงก็จะมาด้วยเออพอดีแหละจะได้เป็นเพื่อนกัน
จ้า ใช่ อืม
อืม
ถ้าเขาจะมานะแต่เขาเป็นคนป่าคนดงเขาคงไม่มาหรอกแต่ว่าเราก็หยอกหยอกเขา
ไม่เกี่ยวแล้วคนป่าคนดงไม่เกี่ยวหรอกก็ถ้าขึ้นรถมาเขาก็
<chuckles>
โกโก้นะคะเสื้อองค์ปู่ปฏิทินนาคราชนะคะ
รออยู่ ได้ข่าวว่า
มีทั้งแขนสั้นแขนยาวคอกลมและคอตรง
อะไรนะงานหลวงงานราษฎร์อะไรนะได้ยินพูดเมื่อเช้า <laughs> อะไรนะ
<laughs>
พูดใหม่ดิ
ใช่ เราก็ไม่อยากให้งานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ไม่ให้เสีย
นี่นะคะ
ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นเนาะ <chuckles>
อันนี้นะคะนี่คือเจ้ยเรานะคะเจ้ย <laughs> เจ้ยทำทุกอย่างนะไม่ให้เสียทั้งหลวงทั้งราช
ค่ะเราก็หยอกหยอกกันเนาะถ้าเขามาก็ดีใจอยู่เพราะว่า
เขาก็คงอยากมาเห็นว่า
เพราะเขา
แฟนเขาอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยมาเนาะเคยมาไหม
อยากให้เขามาอยู่นะว่า
เคยมาไหม
มาดูว่า เราอยู่กันยังไงกินกันยังไง
อืมเพราะว่ายังไงก็ดึงแฟนกลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> แต่ก็คิดว่าแฟนของ
ก็อยากให้เขามาดู ใช่
แล้วมาอยู่นี่ก็สบายแล้วใช่ไหม
แม่บุญถิ่นก็คงจะดีใจด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ป้าดหู
นี้ยอดแม่บุญถิ่นก็ดีขึ้นนะ
สบาย
หูเจ้าคืองามแท้คือได้ใส่เพชรเม็ดใหญ่แท้
คะก็ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ
ค่ะ
ระวังหูขาด
FC ที่เป็นกำลังใจให้แม่บุญถิ่นนะคะ
<laughs>
แฟนเขาคงดูตลอดนั่นแหละเนาะ
ค่ะเขาก็ดูอยู่เขาก็ดีนะ
ก็นั่นแหละเวลานานๆก็มาเที่ยวมาเยี่ยมหาเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ไป
ใช่
ถ้าแกว่างจากงาน
แต่ลูกชายก็มาบ่อยแล้วลูกชายก็มา
ลูกชายมาบ่อย
ลูกชายก็มาเห็นแล้วว่าเราอยู่ได้ยังไงก็สบายตอนนี้เพราะว่าลูกชายก็โตแล้ว
อืม เขาก็ไม่ห่วงแล้วก็ปล่อยให้แม่อยู่ตามความสุขของแม่ไป
เขาก็ไม่ห่วงแล้วเขาก็ได้งานได้การทำแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ล้อมเด้อที่ทำนะคะเราก็ตอนนี้มีคู่หูหลายคู่แล้ว
นี่แหละนี่แหละ
<laughs> ไปด้วยกันก็นะคะไปได้เราเข้ากันได้ทุกคนนะคะแม่บุญถิ่นเป็นคนง่ายๆสบาย
<laughs> เนาะ ใช่คือมีอะไรก็ทำด้วยกันเนาะ
ค่ะ ก็อันนี้เนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะเพื่อน
ก็ FC ฝาก FC ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเนาะ
เพื่อนร่วมงานก็ดีทุกคนนะคะ ค่ะ
ทุกคนก็ช่วยกันนะคะ FC บางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกล้องถ้า FC เห็นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะทำกล้องของใครของมันแอดล้อมว่าคือการทำ YouTube
ค่ะ
ก็เราก็จะส่องกล้องของเราของใครก็เขาก็จะส่องกล้องของเขาเราอาจจะไม่ดูในกล้องคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่ได้อยู่ในกล้องของเรา
ใช่
แต่ทุกคนก็มีหน้าที่ช่วยกันทำนะคะ FC บางครั้งบางคนเขาก็ทำโดยที่เขาไม่ได้ถ่ายก็มีนะบางอย่างเราไม่ถ่ายก็มีนะคะ
ใช่
FC ก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราลุงพลป้าแตนสายลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ FC
ค่ะ
ก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ฝากด้วยทุกคนด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า